ความพิเศษของตู้จดหมายที่นี่นะคะ ตรงไหนรู้ไหมคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาลีจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูอะไรบางอย่างนะคะ สิ่งที่มาลีจะพาเพื่อนๆดูวันนี้ก็คือ นี่เลยค่ะ ตู้จดหมายนะคะ สงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมมาลีต้องพาดูตู้จดหมาย มันมีความสำคัญอะไรแล้ว แล้วทำไมจะต้องดูตู้จดหมายใช่ไหมคะสำหรับตู้จดหมายนะคะที่อเมริกานะคะ ก็จะมีตู้จดหมายเนาะเป็นหน้าบ้านใครหน้าบ้านมันนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมเห็นตรงนู้นไหมคะเห็นตรงนู้นไหมแล้วก็แต่ละบ้านเขาก็จะมีของเขาอะนะคะ ที่หน้าบ้านเนาะเหมือนอย่างที่นี้ค่ะเป็นบ้านของมารีนะคะ ก็จะมีตู้จดหมายตัวนี้นะคะ แล้วคราวนี้ค่ะทำไมมารีต้องพาเพื่อนๆดูตู้จดหมายมาดูเลยค่ะว่าทำไมนะคะ ในกรณีที่ postman นะคะ คนส่งจดหมายเข้ามานะคะ เขาก็จะเอาเอกสารหรือว่าจดหมายนะคะ ใส่ในช่องนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นช่องแบบรับหนังสือพิมพ์หรือว่าโบรชัวร์ต่างๆนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นจดหมายนะคะ ก็ postman เขาก็จะเอาจดหมายใส่ตรงนี้ให้เรานะคะ แล้วก็ปิดไว้นะคะ แล้วเขาก็จะไปปกตินะคะ สำหรับตู้ไปรษณีย์ที่นี่นะคะ เพื่อนๆหลายคนที่อยู่ที่นี่อาจจะทราบแล้วนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆที่ไทยอาจจะไม่ทราบนะ มารีก็เลยจะมาแชร์ให้ฟังนะคะ ความพิเศษของตู้จดหมายที่นี่นะคะ ตรงไหนรู้ไหมคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย ตรงธงแดงนี้เลยค่ะ มีความสำคัญยังไงใช่ไหมคะ มีความพิเศษแบบไหนใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวมารีจะเล่าให้ฟังนะคะ ในกรณีถ้าเรามีจดหมายที่จะส่งออกนะคะ ให้คนอื่น ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจตอบรับหรือว่าจดหมายปกติทั่วไปใช่ไหมคะ โดยปกติถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยเราก็จะไปที่ไปหย่อนที่ตู้ไปรษณีย์ใช่ไหมคะ หรือไม่ก็ไปที่ไปรษณีย์นะคะ เพื่อส่งจดหมายใช่ไหม แต่ว่าที่นี้นะคะไม่ต้องเลยค่ะ มาลิเขียนจดหมายเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่าปิดซอปิดใส่สแตมป์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว มาลิก็จะเปิดนะคะ ตู้จดหมายแล้วก็เอาจดหมายของเราใส่ตรงนี้ปกติเลยนะคะ จากนั้นค่ะมาลิก็จะทำสัญลักษณ์ให้กับ postman นะคะ รู้ว่ามาลิจะมีจดหมายส่งออกโดยการนี่ค่ะ ยกธงแดงนี้ขึ้นเลยนะคะ ยกธงแดงขึ้นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ แค่นี้นะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์ให้กับคนส่งจดหมายนะคะ postman แล้วเขารู้แล้วนะคะว่าอ๋อบ้านนี้มีจดหมายจะส่งนะคะ หลังจากที่เขามาถึงนะคะ เขาก็จะเปิดตู้ตรงนี้นะคะ แล้วก็หยิบเอาจดหมายของเรานะคะ จากนั้นแล้วเขาก็เอาธงลงค่ะ ว่าเขาได้รับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นจดหมายของเราก็จะถูกส่งไปที่ตามที่อยู่ของเราจ่าหน้าซองไว้อะนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆสะดวกสบายดีเนาะ จริงๆแล้วแบบนี้เขาก็มีมาตั้งนานมากๆแล้วนะคะ เพราะว่า standard ของตู้จดหมายเขาก็จะมีธงทุกที่เลยเห็นไหมคะ มาริคิดว่ามันเป็นค่อนข้างที่จะ แปลกดีเนาะ แต่ว่าก็ก็สะดวกดีเพราะว่า Postman น่ะค่ะเขาก็จะมาส่งจดหมายให้เราทุกวันอยู่แล้ว เขาก็เลยจะอำนวยความสะดวกโดยการหยิบจากตู้ไปรษณีย์ตรงนี้ไปส่งให้เราเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องออกไปไหน อันนี้เฉพาะในกรณีจดหมายที่เป็นซองเล็กๆนะคะ หรือว่าเอกสารเล็กๆนะ ไม่ใช่ว่าเป็นพัสดุนะคะ ถ้าพัสดุยังไงก็ต้องไปที่ไปรษณีย์หรือว่าไปที่ ยู พี เอส หรือว่าแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ service ที่เราจะไปนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเฉพาะกรณีที่เป็นจดหมายเป็นซองเล็กๆนะคะ ติดสแตมป์ได้อย่างเงี้ยนะคะ แบบที่ไม่ต้องชั่งอะนะ จริงๆแล้วก็คือ มันเป็นความพิเศษที่ตอนนี้อาจจะไม่มีใครใช้เท่าไหร่แล้วเนาะ เพราะว่าเทคโนโลยีมันไปไกลแล้วนะคะ เราแทบจะไม่มีการส่งจดหมายให้กันแล้ว เราก็จะมีการส่งไลน์ส่ง Facebook หรือว่าเป็นอีเมลอย่างนี้มากกว่านะคะ แต่ว่าก็ยังมีจดหมายที่เราต้องส่งอยู่นะคะ อย่างเช่นใบการันตีต่างๆ หรือว่าจดหมายธุรกิจตอบรับต่างๆนะคะ ดังนั้นแล้วค่ะเพื่อนๆ มาริก็อยากจะมาแชร์ให้ดูนะคะว่ามันก็สะดวกสบายดีนะคะ เพราะมาริไม่เคยเห็นที่ไทยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เราก็เลยอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาริได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้มาริไปแล้วนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย